มีเคล็ดลับของคนที่นะคะระหว่างคนสำเร็จและคนไม่สำเร็จนะมาแบ่งปันนั่นก็คือว่าวันนี้สิ่งที่นะเราจะเห็นนะคะคนสำเร็จสิ่งที่เขาทำนะเป็นประจำและทุกคนที่มีเหมือนกันนั่นก็คือเขาเรียกว่าความมีวินัยในการลงมือทำนั่นเองเพราะนะอย่าลืมนะคะคนที่ไม่สำเร็จนั้นคือทำไปนะทำไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทำหยุดหยุดหยุดแล้วก็ทำหรือบางครั้งนะยกเลิกไปเลยคือไม่ทำแล้วอะไรแบบนี้แต่คนสำเร็จนั้นมักจะนะทำต่อเนื่องจนกว่าเขาจะรู้ผลลัพธ์นะคะว่ามันสำเร็จมันได้มันไม่ได้ยังไงให้ได้แบบลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่องนั่นคือความมีวินัยของคนสำเร็จนะทุกคนเลยนะแม้กระทั่งมหาเศรษฐีหลายๆคนนะคะก็จะเป็นเช่นนี้เพราะว่าความมีวินัยนั้นนะทำให้เราลงมือทำอย่างแบบสม่ำเสมอจนในที่สุดนะก็พบกับความสำเร็จนั่นเองนี่คือเคล็ดลับสาระน่ารู้ที่คอยนำมาแบ่งปันในวันนี้ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนหรืออยากเรียนรู้ในเรื่องของอสังหาสามารถไปติดตามคอยได้ที่เพจคอยอสังหานะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ